อยู่แถวบ้านนะครับเสร็จสับ อีกสักครู่เดียวนะประมาณสัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่บรรยากาศเพลงสนุกสนุกเพลงมันๆกันนะครับเพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องอยู่แถวบ้านก็ทยอยออกจากบ้านมากันนะครับนะใครจะดูหนังก็เอาเสื่อเอาสาดอะไรก็มาจับจองมองหาที่นั่งกันหน้าจอได้เลยนะครับนะตรงนี้คืนนี้ผลงานโดย ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับรับรองไม่ผิดหวังกันแน่นอนครับ
เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิม.3ยังนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้า
ขอสนุกสนุกกันซะก่อนนะครับนะขอได้เชิญนะครับบรรดาพี่น้องที่อยู่ไกลๆหรือว่าท่านที่กำลังเดิน
DJ Mix Non-Stop Mix.